ทั้งหมดตรง
เรียนเชิญค่ะ
การจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหารบ้านมหาดไทยจังหวัด ผู้บริหารสถาบันการศึกษา พนักงานรัฐวิสาหกิจหาร และสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน มูลนิธิ และพสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่า ที่มาต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีนาถบพิตร ได้ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และทรงยึดมั่นใหม่ของพระองค์ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อความนิกรชาวไทย พระเกียรติคุณเป็นที่แซ่ซ้องก้องประจักษ์ ทั้งแก่ปวงที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบัน พสกนิกรน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ และดำรงชาติสืบไป
ถวายความเคารพ
บ้านมหาดไทยจังหวัด ผู้บริหารสถาบันการศึกษา พนักงานรัฐวิสาหกิจการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ มูลนิธิ และพสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่า ที่มาต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีนาถบพิตร ได้ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และทรงยึดมั่น
ราชาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งหมดตรง
ระดับที่ ชาติจังหวัดศรีสะเกษข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ร่วมบันทึกภาพในชุดที่หนึ่งครับ